นี่นะ ที่จอดที่หยุดรถนะครับจอมทอง สถานีน้อย คือตอนนี้ ไม่มีรถไฟไงเพราะว่า ตอนนี้ประมาณเที่ยง ประมาณเอ้ยตอนนี้ประมาณบ่ายสอง รถไฟจะมาอีกทีหนึ่งประมาณบ่ายสาม อีกเป็นชั่วโมงแล้วก็เลยไม่รอแล้วจะไปไหว้พระดีกว่า ก็พากันไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะ เดิน อุ้ย ชิปชิปชิปอันนี้เดวหรือชิป เดวน้องเดว โอ้ยน้องเดว น้องเดว นี่ทุกคน วัดราชโอรสารามหรือว่าวัดราชโอรสเนาะวัดจอมทองนั่นเองอะ นี่ หอระฆัง โอ้โหสูงเด่นเป็นสง่ามาก หอระฆัง ไปทุกคน ไปเดินไหว้พระไปเดินดูบรรยากาศกัน อันนี้คือ อู้ หลวงพ่อ หลวงพ่อ โอ้มี ด้านในมีแต่พระ อืม อ๋อเป็นแบบพระพุทธรูป องค์ใหญ่อยู่ด้านใน นี่ ก็คือ มาไหว้พระมาแบบ ชมบรรยากาศได้นะครับ ฝั่งฝั่งนี้ฟ้าเหมือนจะฝนตกนะแต่ฝั่งทวหันมาด้านหลังคือฟ้าสว่างมาก คือปกติเลยงงมาก เขามีที่จอดรถด้วยนะอยู่ตรงนี้ ที่จอดรถมีอะไรต่างๆนานา หลายอย่าง บรรยากาศร่มรื่นมากเลย นี่คือมาจอดรถตรงนี้ได้ เห็นไหม วิวดีมาก สวยงาม ไปเดี๋ยวพามาดูด้านนี้ มีด้านนี้เขามีอันนี้ด้วย เป็นมุมพักผ่อน นี่เลย ปั๊บปั๊บ อู้อู้ <laughs> เมื่อกี้เรากินในฝั่งนู้น กินแบบขนม นี่ บรรยากาศก็ ชิลๆบ้านริมคลองอะไรเงี้ยนะ ตรงนั้นวัดนางนอนที่เรามาเห็นไหม ไปเดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกกันดีกว่า เดินยาวๆไป โอ้ย อ๋อตรงนี้เป็น พระพุทธไสยญาติมีแบบพระยืนพระนอนนะอยู่ด้านนี้ ไปเดี๋ยวเราออกไปทางนี้เลย ไปไหว้พระยืนพระนอนตรงนี้แล้วก็ออกไปวัดหนังต่อ โอ้โห คือแบบ วัดร่มรื่นมากทุกคนถ้าใครแบบมีโอกาสมาก็ ลองแวะมาได้นี่คือ วัดราชโอรสาราม อยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราไปไหว้พระ โอ้โห สาธุ เข้าทางไหนแล้วคะนี่ วันนี้ทาง มีด้านหลังด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ มา มาทางดูทางนี้อุสาธุ โอ้ เมียว เมียว แมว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  ไปไหนอะ น้องแมว น้องแมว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  แมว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  น้องแมว มานี่มา มานี่มาขอจับมือหน่อย ดูไปหลบกัน นี่หลังจากที่เราไหว้พระด้านในมานะฮะเดี๋ยวเราจะมาไหว้พระนอนต่อ นี่ อยู่ทางด้านนี้ โอ้ นี่หุย นี่พระนอนอยู่ด้านใน โอ้สว่างมากสวยมากเลยฟ้าใช่ ตุ๊กตาโบราณ เก่ามาก เนี่ย ฟิลเดียวกันกับวัดโพอ่ะ ขึ้นไหนนี่ เขาบันไดอยู่ ก็ว่าอยู่ทำไมมาทางนี้ สาธุ โอ้โห สาธุสาธุ พระนอนพระนอน ไป ไปไหว้พระ ไหว้พระขอพร โอ้ สวยมาก ด้านบน อ๋อเขามีหมอนมาแบบ ถวาย นี่ไงหมอนหมอนหนุนตรงนี้ไง นี่ สวย ไปไหว้พระก่อนขอพรก่อน
ถวายผ้าห่มและหมอน
ใช่ พระพุทธไสยญาติ สาธุ สาธุสาธุ สแกนเอาดีกว่า นี่บำรุงวิหารพระพุทธไสยญาติแล้วก็ถวายผ้าผ้าห่มและหมอนนะฮะ สแกนเอานะ ยุคใหม่ต้องสแกน จะได้ส่งเข้าสรรพากร อืม เรียบร้อย สแกนเรียบร้อย สาธุ ตอนนี้เราก็ไหว้พระ เรียบร้อยนะฮะเราก็จะแบบเดินทางกันต่อ ในบรรยากาศ ด้านไหน นี่เดิน เดิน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  นี่ นะมีอยู่น่าจะอยู่ทางซ้ายนี่แหละอุ๊ยอันนี้ต้นอะไรอ่ะ ขอดูต้นนี้ก่อน เขามีใส่อันนี้ได้ อ๋อพระแท่นที่ประทับรอสาม โอ้โหตั้งแต่รอสามเลยเหรอ ใช่พระแท่นเนี่ยพระแท่นที่ประทับรอสาม มาทางนี้ เอ้า ไหนเขาบอกว่าเป็นพระยืน วันนี้ไงพระยืนอยู่ตรงนี้พระนั่งอยู่ข้างหลังพระยืนอยู่ข้างหน้า เอ้า เข้าทางไหนแล้วคราวนี้ วันนี้ไง นี่ทุกคน นี่ จุดพระยืนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านใน ไปไหว้พระกัน โอ้โห อ๋อมีสองฝั่ง อุ้ยตรงนี้เป็นน้ำ สาธุ โอ้ สวยมาก
พุทธประทับยืน
พระพุทธประทับยืน สาธุ โอ้ โอ้ อันนี้เป็นแบบ พระ อุ้ยสวยมากเลยตรงเนี้ย
ห้ามปิดทองเขาไม่ให้ปิด
สาธุ พระแน่นมาก เยอะมาก ด้านหลังนะฮะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ข้ามสะพานนะฮะ เพื่อที่จะไป อีกที่หนึ่ง เขาบอกว่านี่ไงนี่ไง มีป้ายบอกอยู่อยู่ด้านหลังพายืน วัดหนังนี่สองร้อยห้าสิบเมตร บี ที เอส บุรกาศ หนึ่งจุดเจ็ด อู้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเลยเหรอ นี่ไง ซอยนี้ปะ อ๋อนี่ซอยนี้ มาเดินเที่ยวได้อันนี้คือแบบว่าเป็นฟีลแบบ เดินเที่ยว วัด แล้วก็สถานที่ต่างๆ นี่ไงมีสะพาน สะพานข้ามคลองหุย หุยบรรยากาศดีอ่ะ สร้างเมื่อปีมะแม่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ปอด สร้างปีมะแม่ด้วยนะ บรรยากาศดีเนาะ
อ๋อข้างหน้าเป็นปีนักษัตริย์แล้วออกไปทางไหน
นี่ไงเดินไปข้างหน้านี่ไง
ไปตามนั้น
ไปวัดหนัง ไปทุกคนเดินทาง กันต่อ ไปไหว้พระวัดหนังแล้วก็ออกไปข้างนอก ตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่ง อุ๊ยเห็นตัวใหญ่ตัวเล็ก เมียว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 